วันนี้ก็จะมา วัดอะไรนี่ วัดศิริพงษาวาส เฮ้ยมันข้ามไปอย่างนี้เหรอ
ต้องลง
คือมันข้ามมาทางนี้ เอาแต่ประตูวัดอยู่ทางนี้
ก็ไปเป็นวงเวียน
อ๋อไปอ้อมอย่างนี้ แปลกดีเว้ย เขาเรียกอะไรเลยวะ ธรรมจักร อันนี้ เฮ้ย จอดตรงนี้เลยเหรอ ไปดูพระธาตุดิ เฮ้ย
จริงๆมันเป็นโบสถ์เลยแหละไอ้เนี่ย
พระธาตุตรงนี้ แต่พระธาตุสวยนะ เหมือนปิดนะ
พระธาตุเจดีย์สิ
อะไร
ริมหาอะไรวะ มงคล สิริมหามงคล
อ๋อ
ทรงเฉลิมพระเกียรติ
แต่ มันดูเงียบๆไงวะ เหมือนไม่มีคนนะ
มันเล็กๆไม่มีอะไรไป
เฮ้ยพระมีเปล่าวะ เฮ้ย ไม่เงียบอีวะ ลองดูดิโอเคเดี๋ยวลองดูข้างล่างดู เฮ้ยข้างหลังสวย สวยนะเว้ย สวยดี
มันเป็นสวยแต่ว่า
สวยจริง ไปดูข้างบนดีกว่า ฝนตกด้วย เฮ้ยประตูปิด เข้าไม่ได้ ลองเดินรอบนะ แต่ ใช่เหรอ แต่ข้างนี้ประตูปิดนะครับ เดี๋ยวเราไป อีกข้างนึง เขาน่าจะไม่เปิดว่ะ แต่เป็นพระธาตุที่สวยอยู่นะ
สร้างได้สวย
อุโบสถพระธาตุเจดีย์สิริมหามงคล วัดศิริพงษาวาส บ้านกอก ตำบลบ้านกอกจรวดจตุรัส
จตุรัส ชัยภูมิ
เพิ่งทำเมื่อวันที่17 กุมภาพันธ์ ปี34หลวงปู่บุญดา ปี34อันนี้ไม่กี่ปีแล้ววะ
34 ปี
สวยอยู่ข้างใน แล้วคนลกมาเลยวะ แล้วก็ไม่เห็นมีใครเลยนะ แปลกๆไม่มีใคร ไป ที่เรามาคือขับรถผ่านนั้นแล้วก็เห็นก็เลยเข้ามา แต่ก็ สวยดีแปลกๆดี พระพุทธ ศรีจตุรัสสิทธัตโถอ่านยากอยู่ ก็วัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คือเงียบมาก เงียบจริงๆ เงียบมาก มันไม่มีใครอยู่เลยนะ นู่นแต่เห็นพระอยู่องค์นึง นั้น วัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ดีครับ เราขับรถออกมาแล้วก็มาเจอมุมนี้สวยมากเลยครับมันก็เลยจอดถ่ายอีกทีนึง นี่ สวยจริง สวยจริง เดี๋ยวดูสวยนะครับ งั้นเราปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ปิดคลิปประมาณนี้ มุมนี้สวย เราเดินข้ามสะพานมาสวย